คำเตือนนะครับคำเตือนอ่านก่อนแป๊บเดียวนะครับ
On those shades and wave to yesterday. The sunlight hurts my eyes. Put on those shades and wave to yesterday. The sunlight hurts my eyes.
สวัสดีครับ ผมคือ RipperCrazyGame นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Dead Space 3 นะครับ ใน part ที่ ห้า แล้ว เย้เอ่อที่ผมไม่อยู่สักครู่นะครับ ก็เพราะว่าเอ่อไปทำโปรเจกต์อื่นนะครับ ที่ต้องทำให้เอ่อเพื่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้มา cast ให้ ก็แต่ก็กลับมาแล้วครับ พอมารับความมันกันต่อได้เลย เย้ เฮ้ยปล่อยบอทอย่าลืมฟ้อง จี เอ็ม นะครับ <laughs> ขอบมาจากพี่เบลิเฟอร์ เย่อะไรเนี่ยป่าป่าเฮ้ย รู้สึกว่ากระสุนมันจะน้อยๆยังไงลูกอ๋อยังพอเหลือเฟืออยู่นะ เออ ยังพอเหลือเฟืออยู่ ไปดีฝ่า let's go เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยรำคาญในงอกมาก จะตามละลานกูไปถึงไหนไอ้เวนมาสู้ งานเข้าไปแล้ว
I found the Crozier, and it's, well, it's a piece of shit. No way I can pressurize the cabin.
ไอ้ สิว
We'll have to remote pilot it back to the repair bay on the Roanoke.
Yeah, right.
เหี้ยตาย
Let me look around.
โอเค let's go
If I can build a remote relay, I can plant it on the hull.
let's move มาแล้วแล้ว Let's move เราต้องทำการคราฟนะครับ คราฟรีโมทไปไปที่เบนช์ก่อนเลยโยของ โอเค เข้าเบนช์นะครับ ให้มันรู้ครับโอเค แล้วเราก็ไปทำภารกิจกันเลยเฮ้ยเฮ้ย นะครับรีโมทขึ้นมาครับ reload ให้พร้อม โอเค let's go โอเค let's go ไอ้สิวมาตัวแรกเลย เปิดน้องคุณซะ เอาอันโน้นเธอ ไปเร็วไปเร็ว เย่ ไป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  ไม่ต้องรอใครตัดริบบิ้นรีบไปเลย อย่าตามกูมาแบบ สิวกูไม่กลัวหรอกกูกลัวโหสิวมากกว่า ตามกูมาอย่าตามกูมาอย่าตามกูมา พวกแกจะได้รู้ถึง รู้ซึ้งถึง การตาย เย้เฮ้ ว่าเราไปต่อกันเลยดีกว่าอ่าอ่าอ่าเฮ้ยไอ้เวยเอ้ย มาได้ดีสิวใส่อ่ะ เอาสิวไปแดก สิวตายหาซะสิว สิวระเบิด ไปเราได้ที่ครับรีโมทแล้วอุปกรณ์ครบ ก็รีบไปกันเลย เอาเชี่ยรีบอยู่ไหนเนี่ย กูวิ่งเลยได้ไหมเนี่ย ไปไปไป ขอเวลาสักครู่นะครับ อ่าก็กลับกันมาแล้วครับ โอเคต่อกันเลย จะไม่ให้ใส่ไอ้เสียเวลาแล้ว Let's move วิ่งไปวิ่งมาได้แหละเออ เออ อ๋อกินท่อนี้ไปโห เฮ้ยกูไปใกล้มาทำไมเนี่ย เฮลิส ขามันขึ้นมาเร็ว ไอ้เชี่ย เกือบจริงวะ ห้องตาย ต้องขออภัยนะครับที่พูดคำหยาบ เย่ เรียบร้อยเอางั้นก็ขอ เตรียมของสักหน่อยดีฝ่า ไม่แพ็คเยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้วไม่ค่อยได้ใช้หรอก นี่เก็บเยอะแยะไปโอ้กระสุนไม่พอนะครับ ผมจะกำหนดมาตรฐานไว้แล้วผมจะซื้อ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อืม ขอเปลี่ยน Temporary Spike กันนะ ไม่ไหวว่ะ ไม่ใช้แรงแล้วปืนดีด ใช้ปืนกลในฝา Default Hit เฮเตโร่ เนี่ยแหละเอากลไว้กาดมัน สามคลิปสาม reload อืม ไปใส่คลิปนี้อะไรเนี่ย หนึ่ง reload หนึ่งคลิปขายทิ้งไป ไม่ได้ใช้ก็โอเค ต่อกันเลยดีฝ่า โอเค let's go let's go อืมคือหน้าตาแปลกๆ
Hey, that worked! I can see the shuttle readout. Okay, hang on. I'm going to try and start her up.
ไปรีบจำอ้าวกันไปเลยนะครับ
No good. It's out of fuel.
No ดีอะไรโอ๊ย
Wait, there should be a refueling station on the upper floor.
กวานไม่ทัน
Here, I'm sending you the coordinates.
Okay.
ไป
I'll head up and refuel the shuttle. We can try restarting it after that.
ไปอยู่วิ่งอย่างเดียว ชึบปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ สโมก อยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ เฮ้ยบอทบอทรู้สึกว่าจะปล่อยบอทได้นะ ข้างบนข้างบน เฮียขอปล่อยบอทหน่อย เก็บแร่นิดนึง ไปดีฟ้ารีบรีบ อะไรนี่ มันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เรารองรับกันอยู่ แจมดูกันได้เลย ไหนวะ ไม่ใช่แม่งใกล้ใกล้ เฮ้ย นี่ไงมาแล้ว ไหนวะ ทำนี่กันแล้ว เฮ้ยไม่โอ้ย ดีแล้วกูหันมาทัน ไอ้เชี่ยไม่ตาย ตายหน่อยซะ อ๋อแล้วที่เสียงมันตัวใส่ เฮ้ยทำไมดูดไม่ได้วะ ไอ้เชี่ยทำไมดูดไม่ได้อ่ะ หรือเรื่องกดปุ่มอ๋อกูเรื่องกดปุ่ม อืมลืมไปได้ แย่รู้เข้าไป ยิง piercing shot ไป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  โอเคเรียบร้อย โอ้ยเชี่ยสองตัวเลยเอ้ย อ่าปลอดกลับมาแล้วครับ เป็นเชี่ยอะไรกันนักหนาเยอะชิบหายเลย ขอเติมตี เอาของมาให้กู ไม่ให้ ไม่ได้นะ โอเคไป เราต้องรอก่อนนะ พี่เชี่ยเสียงยังไม่หมดอีกเหรอ ที่ไหนวะเนี่ย เสียงมันยังไม่หมดดิ ที่ไหนวะ ระวังหลังนะเว้ย
Okay, tank's full. Try again.
That's more like it. Okay, I'm initiating a test fire of the shuttle's engine. Take cover. This could get hot. God, stupid bloody ancient technology.
เฮ้ยแม่ง
Oh, oh God.
เชี่ยกูว่าแล้วดิ
Uh, Isaac, I think I just started the launch sequence and I don't know how to stop it.
กูไม่เห็นมึงไอเวเลย
You what?
Look, just get out of that chamber before it bakes you to a crisp.
ไปไปนี่แหละถึงฉากที่สำคัญที่สุดของเรา วิ่งอย่างเดียว อย่ามาขวางทางกูต้องรีบไป เยอะเยอะเยอะที่อยากไปเกิดไม่ได้ ไม่ไปซะ ไปไปแค่ของนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย เชี่ยไอ้งอก ไปไปไป
Initiating launch protocol.
ที่งานเข้าอยู่ยังจะมาอีก
All hands, clear the launch chamber. All hands, clear the launch chamber. Beginning systems check.
วิ่งอย่างเดียวครับ ทางไหนเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เชี่ยผิดทาง อืม อืมไอ้เชี่ยเดินไปแอสซินเลยแล้วกัน เตสิต เชี่ยดิมาช้ากันไปเร็ว เฮ้ยรำคาญในหานี่ที่ชอบโกงกูไอสัตว์มึง หายแข็งเลยจังวะ ต้องไปไหนต่อเนี่ย จะตายไหมเนี่ยอะไรวะเนี่ย มึงมาเหอะไอ้เหี้ยกูกลัวมึงแล้วไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนี่ ไอ้หน้าแม่งกดเล่นก่อนไอ้สัตว์สำคัญกูเลย มาไอ้งอกมาเลย ไอซี่เออ
The airlock door is stuck!
ของไป ซะ
If the shuttle launches before it opens!
Son of a bitch! All right,
ลงล่าง เร็ว
I'll check the gears.
เร็วเลยไอ้เหี้ยกูจำทางนั้นไม่ค่อยได้เร็วเร็วเร็ว นี้ป่าวะ ลงล่างไป เย้ย ไปไปไป มีเสียงด้วย จะล่าลานไปถึงไหนเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย มาทางไหนทางไหนทางนี้ทางนี้ ผมไม่เอาแล้วของไอ้สัตว์
Flight systems nominal. System check complete.
รอดจังวะเนี่ย กูรอดหรือยัง เออ ของต้องมางานเข้าตรงนี้อีก
There's something wedged in the gears!
ได้เวลา งานเข้าแล้วครับ
Looks like military ordnance. I'm gonna try to clear it!
Explosives! Oh God, be careful, Isaac!
ตัวหาอะไรมาก็เหอะกูยิงได้หมดแหละ อยากได้ ปืนนี้ไว้สักอัน
Isaac, the shuttle's gonna launch any minute!
หนึ่งว่ะ คราฟได้ไหมเนี่ย
How's the door?
The gears keep getting jammed! I'm clearing them as fast as I can!
ครับเล่นสักอันหนึ่ง ยิงไอ้งอกตาย ตายหมดอย่าให้เหลือครับ
Oh God, it's begun the final countdown! Isaac!
Ah, I'm almost there! Shit keeps getting caught in the gears!
เย้ย งานเข้าแล้ว ถอยถอยไอซิกระวังไอซิกไอซิกไอซิกหมุนติ้ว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 แล้วก็ออกไป อ่ะไอซิกได้เวลาละไป
You did it! He did it!
Yes!
Thank God, Isaac!
<laughs> Attaboy, Isaac.
Okay, okay, everybody.
<laughs>
Let's get the docking bay ready to receive the shuttle. Isaac, we'll see you when you get back.
อืม โอเค object ใหม่แล้ว อืมเอาสักกูนี่เลย เหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้จำทางไม่ค่อยได้นะครับคือส่วนมากเวลาผมเล่นผมจะเล่น เล่นเก็บได้นะครับผมจะเล่นชอบ chapter เท่าไหร่อะ chapter เก้า chapter ตั้งแต่ chapter เก้าขึ้นไปผมจะเล่นประมาณเนี้ย จะไม่เล่นน้อยกว่านี้ เฮ้ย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  เชียโดนระเบิด ไปเฮิร์นฟ้าเย่ ชิบเอายังไม่ถึงอีก เดี๋ยวสิ
So, how's the shuttle look?
ปั๊บ
Yeah, this thing needs more than plating. It's missing the port engine.
มีแค่ปะ
There's a small wreck near the Greeley. It could be a shuttle.
เย่
We should check it out.
All right, Rosen, Locke, suit up. You're on engine duty.
But sir, my legs...
Yeah, I'm not asking you to do jumping jacks. Now get moving.
All right.
โอเค
Hey, Rosen,
เฮ้ย
I'll meet you there.
Whatever.
อะไรวะอันนี้คืออะไรไม่ช่างแม่งครับแปลไม่ออกเหมือนกัน คือไม่ใช่คนที่เก่งอังกฤษอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเป็นพี่เบแล้วก็โอ้โหแปลทุกคำสุดยอดมากจริง ไป let's go let's move ไปเร็วเร็วเร็ว ถึงแล้วเย่ เพิ่มโอเคเย้เอ้ยโอเค ยังไงเนี่ย chapter เจ็ดแล้วเย่เอาไว้พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกัน chapter หน้านะครับทุกคน Goodbye นะครับ